สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ อ่าวันนี้เราเปิดคลิปกัน บนสะพานเหมือนเช่นเดิมนะครับ ที่บ่อตะคร้อนะ เดี๋ยวนี้พาเพื่อนๆมาชมรถไฟ ที่สถานีรถไฟบ่อตะคร้อกันบ้างนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาหลายเดือนเลยนะครับ โอ้โหตอนนี้ข้าวนี่กำลังเขียวเลยนะครับ อ้าวมีรถไฟมานะ ทางด้านหน้านะ เอ๊ะขบวนอะไรนะ ผมไม่ได้ เช็คนะครับ รู้แต่ว่าทาง ราชบุรีนะครับ เป็นขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่สถานีนะ ด้านหน้าทางนู้นนะ เป็น ทางที่ลงใต้นะครับ ก็มาจากสถานีรถไฟปากท่อนะ เอ๊ะขบวนอะไรนะ อ่าเดี๋ยวเรารอชมกันบนสะพานนี้เลยนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเป็นขบวนอะไรนะครับ มาแล้วนะครับ เป็นขบวนธรรมดาที่สองหกสองนะ เพิ่งไปเช็คเมื่อสักครู่นะครับ ล่าช้าตั้งสี่สิบเก้านาทีเลยนะ โอ้เร่งเครื่องมาแล้วครับ ทางด้านล่างเมื่อสักครู่ก็เห็นแสงไฟหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนสนปฏิพัฒน์กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ โอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งอยู่ไกลๆนู้นนะครับ มาขบวนนี้ก็ออกจากสวนสน สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านะครับ ถึงปลายทางที่ สถานีกรุงเทพ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนะ อ่าตอนนี้ผมลงมาอยู่ด้านล่างอ่าหน้าสถานีบตคแล้วนะครับ อีกสักครู่ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งจะวิ่งผ่านนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะ ก็เดี๋ยวมา ลางทางด้านขวามือนู่นนะครับ วันนี้วิ่งตามเวลาเลย เข้าราชบุรีก่อนเวลาสองนาทีเลยนะครับ เมื่อสักครู่น่าจะสวนกับ ขบวนที่สองหกสองแถวแถวบ้านคูบัวนะ บอตะคอนี่ก็ถัดจาก บ้านคูบัวนะครับ ลงมาทางใต้หนึ่งสถานีนะครับ แม่ได้ยินเสียงรางไหมครับ พี เอส วาย นะครับห้าสองหนึ่งสี่ อืมผู้โดยสารแน่นเลยนะครับวันนี้ ออกต้นทางนะครับ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ จากกรุงเทพอภิวัฒน์นะ แล้วก็ ปลายทางวันพรุ่งนี้นะครับ ที่สุไหงโกลก สิบนาฬิกาสิบนาทีนะ รู้สึกอ่าคลิปที่แล้วนี่ ที่บ้านครูบัวนี้ผมจะรายงานผิดไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ มาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดเต็มทีนะ สิบแปดนาฬิกาสิบหกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ สามเจ็ดและสี่ห้านะ ออกราชบุรีมาแล้ว วันนี้วิ่งตามเวลานะครับ นี่ทางด้านนี้นะครับเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะ ปกติจะมีเสาเป็นสปอตไลท์นะครับ อยู่ทางด้าน หน้าสถานีตรงนั้นนะ เห็นเจ้าหน้าที่บอกตอนนี้ไฟนี่พังไปหมดแล้วนะครับ ปกติบ่อตะคอนี่ยามค่ำคืนนี่จะสว่างไสวเลยนะครับ เอ๊ะไม่แน่ใจนะทำไมพังง่ายจังนะ เห็นว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาซ่อมแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามา ปรับปรุงแก้ไขเลยนะครับ นู่นนะครับ แสงไฟอยู่ข้างหน้านู่นนะ สามเจ็ดและสี่ห้านะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะครับ นี่ส่วนทางด้าน ข้างๆสถานีตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็นนะ ไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะ ตอนนี้มีคนทำนาอยู่นะ ก็จะมืดแล้วนะครับ ยังไม่เลิกไถนาเลยนะครับ สามเจ็ดและสี่ห้าวันนี้ก็วิ่งตามเวลาเลยนะครับ ก็ออกต้นทางจาก กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะ อ่าแล้วก็ปลายทางสุไหงโกลก สิบนาฬิกาสามสิบห้า ส่วนขบวนที่สี่ห้านะครับ เอาไปแยกขบวนที่ชุมทางหาดใหญ่นะครับ หกนาฬิกาสามสิบห้า แล้วก็ถึงปลายทางประดังเบซา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านะครับ วันพรุ่งนี้นะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สามเจ็ดและสี่ห้าวันนี้ได้หัวรถจักรหมายเลขอะไรนะครับ มาแล้วครับวิ่งตรง เร่งเครื่องมาแล้วนะ เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงรางเหมือนขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเมื่อสักครู่นะ ออกมาแล้วครับมาแล้ว แม่เสียงรางนี่ดังดีจริงๆนะครับ แม่มาถึงตรงนี้ต้องเร่งเครื่องทุกขบวนเลยนะ โอ้สามเจ็ดสี่ห้าก็ผู้โดยสารแน่นเลยนะครับ แม่มาถึงตรงนี้นี่เร่งเครื่องทุกขบวนจริงๆ <laughs> สุดยอดนะครับ สถานีต่อไปก็เพชรบุรีหัวหินนะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นะครับชมกันต่อนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับที่สามหนึ่งนะกำลังจะวิ่งผ่านที่บ่อตะคร้อนะครับ นี่ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะนี่ไฟดับหมดเลยนะครับโอ้ มืดตื้อๆเลยนะ <laughs> น่ากลัวเลยนะครับ และที่บ่อตะคร้อนี่ก็เงียบมากเลยนะ ทักษิณารัตน์สามหนึ่งนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะ อ่าขบวนนี้ก็ ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนะครับ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีวันพรุ่งนี้นะ อ่าเร่งเครื่องมาแล้วครับ อ่าช่วงนี้เป็นช่วงของทางตรงด้วยนะครับขบวนรถ ทุกๆขบวนก็จะเร่งเครื่องกันนะ มาครับเสียงรางเหมือนเดิม มองไม่เห็นหมายเลขนะ โอ้โห โอ้ไปเร็วมากนะครับ อือหือ เพชรบุรีหัวหินนะครับเป็นสถานีต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สถานีรถไฟบ่อตะคร้อนะครับสวัสดีครับ